In audio.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ กลับมาพบกับจอห์นไรเดอร์ครับผม วันนี้ครับผมอยู่ที่สนามมอเตอร์สปอร์ตพาร์คสุวรรณภูมินะครับ สนามทดสอบรถที่ต้องบอกว่าใกล้บ้านผมแล้วก็ดีมากๆอีกหนึ่งสนามในประเทศไทยนะฮะ เพราะว่าวันนี้ครับจะมีเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการนำเอารถที่ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีระดับ Formula E นะครับมาทำการทดสอบในสนาม แต่วันนี้ครับเป็นวันแรกที่เขามาทำการ setting สนาม แล้วก็เป็นวันแรกเหมือนกันที่จะมีการให้ได้ขี่กันนะครับ แต่ว่าจะได้ขี่กันแค่เป็นบางกลุ่มเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเขาจะมีให้ทดสอบด้วยกันนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันแล้วก็วันเสาร์ซึ่งวันเสาร์เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะมาทำการทดสอบได้ แต่ว่าต้องลงทะเบียนกันก่อนที่ทางเว็บไซต์ หรือว่าทางเพจของทาง Felo เขานะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเพื่อนๆลองมาดูกันแล้วกันว่าที่บอกว่าเป็นเทคโนโลยีระดับตัวของ Formula E นั้นมันเจ๋งอย่างไร ผมไปลองมาแล้ว ผมต้องบอกว่าเอ้ยมัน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 แจ๋วมาก มัน incredible มากเลย สมกับในเรื่องของการที่มีเทคโนโลยีของ Formula E มาใส่ในรถระดับนี้เลยนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยกันว่าตัวหน้าตาที่เขาบอกว่า Felo Felo เนี่ยมันหน้าตาแบบไหน บอกเลยว่าตัวที่เอามาวิ่งวันนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็นตัวท็อปก็คือตัวที่เรียกว่าเป็นตัว luxury สุดตัวแพงสุดว่าอย่างนั้นดีกว่านะฮะซึ่งณขณะนี้เนี่ยมีการจอดรอไปแล้วนะฮะหลายๆคันเลย มีทั้งหมดด้วยกันประมาณ สอง สีนะครับที่เราจะได้เห็นกัน วันนี้ก็มาทั้งหมดด้วยกัน สอง สีเหมือนกัน แล้วก็ณขณะนี้จอดรอแล้ว ซึ่งบอกได้คำเดียวว่าเฮ้ยดูแล้วหน้าตาอย่างเดียวดูก็หล่อแล้วนะ แต่เพิ่มเติมคือในเรื่องของตัวที่เป็นเทคโนโลยีของเขาในเรื่องของการขับขี่เฮ้ยมันเฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากจะให้เพื่อนๆได้มาพูดคุยกับคนที่ต้องบอกว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็เป็นผู้ที่ถือว่าเป็นผู้บริหารของทาง Felo ด้วย ก็คือดรณรงค์สวัสดีครับดรครับ
สวัสดีครับคุณจอนครับ
ขออนุญาตใส่ไมค์ดรนิดนึงนะครับ
ยินดีครับ
ครับเพราะว่าวันนี้รายการสดนะครับ
ครับขอบคุณมากที่มาร่วมกันในวันนี้ด้วยนะฮะ
วันนี้ ยินดีครับ คือต้องต้องสอบถามดรก่อน จริง ๆ แล้ว Felo เนี่ยคือแบรนด์ที่ มอเตอร์เอ็กซ์โปปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายน ที่แบบว่าคนเยอะๆเลยคือรุ่นนี้เลย
ครับ
ยี่ห้อนี้เลย
ใช่ครับ รุ่นนี้เลย
ตัวนี้เลยอ่าแล้วเป็นแบรนด์ที่อยู่ที่งาน EICMA ที่อิตาลีด้วย
ใช่ครับ
ตัวเดียวกันเลย
ใช่ครับ ตัวเดียวกันเลยฮะรุ่นเดียวกันเลยที่โชว์อยู่ที่
อ๋อ
EICMA ด้วย
แบบนี้เลย
ครับ
ที่ตอนนี้คือฝรั่งต่างประเทศเขาคือเขาซื้อกันแล้ว
นอกจากฝรั่งแล้วยังมีญี่ปุ่นก็ใช้รุ่นนี้เช่นเดียวกัน
โอเค ผมถามแบบละลาบละล้วงแล้วกันดรจริง ๆ แล้วคนชอบชอบแบบว่าเขาเรียกว่าดูถูกคำว่ารถจีนรถจีน จริง ๆ แล้วคันนี้มันคือรถอะไร สัญชาติอะไร
จริงๆแล้ว Felo เนี่ยถามว่าเป็นสัญชาติอะไร
อือฮึ
ผมเรียกว่าเป็นสัญชาติ international เพราะตัวตัวรถมันเองเนี่ยมันถูกใช้
International อือฮึ
international ทั่วโลก
ครับ
จริงๆ คนที่ดีไซน์คันนี้ก็คือคนที่ดีไซน์รถมอเตอร์ไซค์ ไอ ซี อี ยี่ห้อดังๆที่เรารู้จักมาก่อนหน้านี้
รถที่เป็นรถ electric
รถ ไม่รถ ไอ ซี อี เลย
ไอ ซี อี เลยเหรอ
ที่ขายดีๆในยี่ห้อที่เรารู้จักกันเราไม่ต้องไปพูดถึง
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
แต่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นนักแข่งด้วย
อ่าฮะครับ
เพราะฉะนั้นเขาจะรู้สมรรถนะของรถดีแล้วก็เป็นดีไซเนอร์ด้วยเขาออกมาด้วย
อ๋อ
passion เขาอยากจะดีไซน์รถแข่งเพราะเขาอยากจะแข่งรถ
อืม อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเขาทำเรื่องนี้
อืม ครับ
ก่อนโควิด
ครับ
เขาประสงค์จะเอารถไปแข่งที่ Isle of Man
ฮะ ไป Isle of Man เลย
ใช่
คนเนี้ยนะโอ้โห
ใช่
เฟี้ยวมาก อืม
แต่ปรากฏว่าพอเจอโควิด
ครับ
แน่นอนนะฮะเงินอะไรต่างๆก็ร่อยหรอ
อ่า
สุดท้ายก็เลยต้องมาทำธุรกิจ
อืม
ทีนี้สิ่งที่ทำธุรกิจข้อดีก็คือเขาดีไซน์เขาใส่เทคโนโลยีตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา
อืม
องค์ความรู้ทั้งหมดมาใส่อยู่ในรถคันนี้
อืม
ถ้าใครรู้จัก Moto E World Champion
ครับ
จะเห็นนักแข่งของทีม Felo ด้วยที่ใส่เสื้อสีเขียวมีตา Felo ไปหาดูได้ใน
อืม
YouTube เยอะไปหมดเลยเรามีทีม Felo แข่งอยู่ใน Moto E Championship ด้วย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นรถคันนี้ผมถึงเรียกว่ามันเป็น International
นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วคำว่า Felo เนี่ยที่เราเคยเห็นกันเนี่ยใน Moto E มันก็คือตัวนี้เลยแบรนด์นี้เลย
ใช่ครับ
อุ้ยแจ๋วมากแจ๋วมาก
แบรนด์เดียวกันเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่เราใช้อยู่ในสนามแข่ง Moto E
ครับผม
มันถูกถ่ายทอดลงมาสู่รถคันนี้
อืม
ผมเริ่มต้นว่ารถคันนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงรถไฟฟ้าทั่วไปเราจะเห็นแบตเตอรี่ที่เกาะอยู่บนตัวถังเหล็ก
อืม
ตัวถังธรรมดาตัวถังเหมือนรถ ไอ ซี อี ปกติแล้วก็เอาแบตเตอรี่ไปเกาะมัน
คือมันก็จะมีสองแบบก็คือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่แบบว่าเอาไปวางปึ้งแถวแถวแถวพักเท้า
ครับ ตรงไหนก็ได้ที่จะไปแปะมัน
ตรงไหนก็ได้หรือว่า U-box อะไรอย่างนี้กับอีกแบบหนึ่งคือแบบว่าติดตายเลยถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
แล้วอย่าง Felo คันนี้
เวลาพูดถึงติดตายตัวเนี้ยติดตายแต่ที่มันดีกว่ามันคือเทคโนโลยีที่เรียกว่า
อ๋อ
ซี ทู ซี ก็คือ Cell to Chassis ถ้าสังเกตรถไฟฟ้าที่เราเห็นทั่วไปในรุ่นปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีสี่ล้อแล้วก็มีแพลตฟอร์ม
ครับผม อืม
และแบตเตอรี่เรียงอยู่บนแพลตฟอร์ม
ใช่ครับ
มันถูกออกแบบแบตเตอรี่กับแชสซิสไปในเวลาเดียวกัน
อือฮึ
มันไม่ใช่เอาแชสซิสเดิมมาแล้วเอาแบตเตอรี่ไปเกาะ
อืม
เพราะฉะนั้นตัวนี้แบตเตอรี่มันถูกเรียงทีละเซลล์
อ่ะ
ภายใต้ housing
ภายใต้ housing ก็คือตัวครอบ
ตัวครอบซึ่งตัวครอบเป็นอลูมิเนียม
ที่ดร พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมผมผมเดานะ เพราะว่าผมเองยังไม่ได้แกะหรือว่าอะไรเลย ผมเดาว่าตัวของ cell to chassis เนี่ยนี่คือตัวตัวของชัสซีอยู่ตรงนี้ตรงกลางใช่ไหมเป็นลักษณะ
ใช่ครับ
backbone แบบนี้
ใช่ครับ
ตัวของแบตเตอรี่คือตรงนี้
ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นแบตเตอรี่แล้วก็ครอบด้วย housing ที่ผมบอกตัวตัว ตัวฝาครอบที่เป็นอลูมิเนียมอยู่ตรงนี้ทั้งหมด
อ๋อ อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราดีไซน์เนี่ยเราสามารถดีไซน์น้ำหนักของแบตเตอรี่แต่ละก้อน
ครับ
ให้มันถ่วงน้ำหนักได้อย่างที่เราต้องการ
อ่า
น้ำหนัก ซี จี อยู่ต่ำ
ครับ
การการเลี้ยวการ control ง่ายขึ้น
การ control ก็จะง่ายครับผม
การกระจายแรงดีขึ้นขณะเดียวกันการระบายความร้อนก็จะดีเพราะมันถูกดีไซน์
อือฮึ อืม อือฮึ
เป็นตัวโครงของตัวมอเตอร์ไซค์เลย
โอ้เข้าใจละ
อันนี้คือข้อดีข้อที่หนึ่ง
Cell to chassis
Cell to chassis
ก็คือตรงนี้ แล้วก็ตัวครอบตรงนี้ อย่างนั้น
ครอบสองข้างอย่างนี้
สองข้างเลยอะครับโอ้
ฮะทางนี้เลยทั้งตัวเลย
งั้นผมถาม ขอถามแบบลึกๆแล้วกันดรเผื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคืออาจจะไม่ทราบ เพราะว่ามันไม่ได้แกะโชว์ใช่ไหม
ครับ
ตัวแบตเตอรี่ตรงนี้เนี่ยคือดรบอกว่าวางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือเขาออกแบบมาให้อยู่ใน housing
ใช่ครับ
ในไซส์ของเขาเลย
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค
เพราะฉะนั้น housing ก็จะเป็นตัวเหมือนโครงรถแบบนี้ฮะถ้าเปิดออกมาดูเนี่ยจะเป็นตัวโครงรถทั้งหมดเนี่ย
อ่าอ่า โอเคครับ
แล้วแบตเตอรี่เซลล์จะอยู่ข้างใน
อ๋อ โอเค เข้าใจละ
เพราะฉะนั้นมันถูกดีไซน์ตั้งแต่การออกแบบน้ำหนักการถ่วงน้ำหนักกับแบตเตอรี่ไปพร้อมกันในเวลาเดียวกันหมดเลย
โอเค งั้นผมถามลึกๆไปอีก เผื่อว่าแบบ เฮ้ย อยากโม <laughs> อันนี้ขอขออนุญาตลึกๆนิดนึง
ครับครับ
อยากโมเพิ่มแบตเตอรี่ได้ไหม
ไม่ควรอย่างยิ่งครับ
ไม่ควร เพราะอะไรครับดร
พวกนี้เป็นเรื่องความปลอดภัย
ความปลอดภัย
ครับความปลอดภัยทั้งในแง่ของคนที่ค่อยโมด้วย
อืม
ทั้งแง่ของการขับขี่ด้วยไม่แนะนำเลย
อือฮึ ไม่แนะนำเลย แต่ถ้าเกิดว่าแบบแบบสายสายเทาๆทำได้แต่ไม่แนะนำ
ครับ ครับ ไม่แนะนำเลยฮะครับ
โอเค ฉะนั้นเราทราบแล้วว่าตัวของแบตเตอรี่คืออยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าเป็นลักษณะคือออกแบบมาให้ติดกับตัวของแชสซี
ใช่ครับ
นะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งก่อนที่ดรบอกว่าเฮ้ยมันเจ๋ง
ครับ
ต่อไปมีอะไรอีก
ข้อที่สองเวลาเราพูดถึงรถแข่งเนี่ยการถอดเปลี่ยนอะไรการเปลี่ยนล้อการจัดการมันต้องเร็วมาก
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นรถรุ่นนี้ก็เป็น Single Swing Arm
เป็น single swing arm
ก็คือมีข้างเดียวเห็นไหมฮะข้างเดียวแขนเดียวเพราะฉะนั้นเวลาถอดล้ออะไรต่างๆจะสะดวกไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์ทั่วไปที่มีสองแขน
อ่าแขนเดียวอ๋อ โอเค โอเค
พอสองแขนการประกอบก็ยากการใช้งานยาก
โอ โอเค
เพราะฉะนั้น Single Swing Arm ก็จะเหมาะสำหรับรถที่เป็นสปอร์ตความสวยงามได้
อือฮึ ครับ
ดูวิวทางด้านนี้เคลียร์ใช่ไหมครับมีความสวยงามและขณะเดียวกันฝั่งนี้ก็มีความดุดันหนักแน่นพอ
สวย คือถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบกับสายของอิตาลีที่แบบจริงๆ แบรนด์นี้ก็ขายอิตาลีเหมือนกัน เปรียบกับดูคาติได้
ใช่ครับ ใช่
นะเพราะว่ามันเป็นลักษณะแบบ
แบบเดียวกัน
arm แบบนี้เลย ก็คือมีน็อตตัวนี้ยิงออกปึ้งถอดล้อได้เลย
ครับ
เออ ก็ดูแลง่ายดีนะฮะ
ขณะเดียวกันตัวมอเตอร์เป็น Central Drive แล้วขับเคลื่อนพันมาล้อหลังเนี่ยด้วยสายพานไม่ใช่โซ่เพราะฉะนั้นความนุ่มนวลการออกตัวเดี๋ยวพี่จอลองดูจะเห็นเลยว่ามันจะต่างจากมอเตอร์ไซค์ที่ใช้โซ่โดยทั่วไป
อืม โอเค เมื่อกี้นี้ดรพูดคำว่า cell to chassis
Chassis อ่ะ
อันนั้นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่
แบตเตอรี่กับความแข็งแรงของตัวโครงรถ
ข้อที่สองของรถที่เป็นรถไฟฟ้าคือมอเตอร์ มอเตอร์ก็คือตัว center อยู่ตรงนี้ นี่คือมอเตอร์ตรงนี้
ครับ อ่าใช่ฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
สองข้อเนี่ย คนที่เป็นสายสายไฟฟ้าเขาจะต้องถามแน่นอน ไม่ทราบว่าดรจะแบบแจงละเอียดได้ไหม เช่น กี่โวลต์กี่วัตต์กี่นู่นกี่นี่
เก้าสิบหก โวลต์ ห้าสิบแปด แอมป์อาว
เก้าหกโวลต์เลยเหรอ
เก้าสิบหก โวลต์ ถือว่าใหญ่มากนะ
ใหญ่นะ
เพราะมอเตอร์ตัวนี้มัน หก กิโลวัตต์ หกพัน
ครับ
วัตต์น่ะ มอเตอร์ไซค์ที่เราใช้กันทั่วไปขับตามหมู่บ้าน
หกพัน สองพันห้าสามพันไม่เกิน
มีตั้งแต่พันหนึ่ง สามพัน เป็นอย่างมาก
อ่า นี่เท่าไหร่นะ
หกพัน
หกพันวัตต์ โอ้โห
แต่ตัวนี้อนาคตเรามีตัวใหญ่กว่านี้นะฮะ
เหรอครับ
เดี๋ยวอุบไว้ก่อน เดี๋ยวไปคุยกัน
เดี๋ยวนะ ถ้าเราพูดถึงว่าดรยัดเข้ามาในสเปคของตัว Felo ตัว เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์ เจ็ด หกพัน วัตต์
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดใหญ่กว่านี้ก็คือวัตต์เยอะกว่านี้อีก
เยอะกว่านี้
โอ้โห แม่เจ้า
เท่าเท่ากับรถเก๋งเล็กๆคันหนึ่งอะ
เหรอ
ไปไปดูได้ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้
อ๋อ จะมีเอามาด้วย
เอามาโชว์
โอ้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ครับเพื่อให้เห็นว่า
อื ม
e-motorcycle technology เนี่ยมันไปไกลกว่าที่เราเข้าใจเยอะมาก
ครับ อืม
นะมันแข่งได้กับมอเตอร์ไซค์ที่เรารู้จักในปัจจุบันเลย
ผม ผมคุยกับดรมาตั้งนาน ผมถามนิดนึง ดรพูดเหมือนกับตัวเองช่ำชองเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์เยอะมาก จริงๆ ดรมีมีเขาเรียกว่าประสบการณ์เรื่องตรงนี้ยังไงบ้าง ขอนิดนึง ขอนิดนึง
จริงๆแล้วอดีตผมเป็นผู้อำนวยการสวทช
อ๋อ
เป็นสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติก็
สวทชที่รังสิต
ใช่อ้อรู้จัก
อ๋อผมไปบ่อยครับไปบ่อยครับ
มีเนคเทค เนคเทค ก็เรื่องอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์
อ่า
ทำในรถรถไฟฟ้ารุ่นแรกๆที่ทดลองเปลี่ยนแปลง
โอ้ยเจอ เจอรุ่นใหญ่เข้าไปแล้ว โอ้ สวัสดีอีกครั้งครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ผม ผมเคยไปบ่อย
ก็เลยอธิบายเรื่องพวกนี้ให้มันเป็นภาษาชาวบ้านได้ไม่ยากเท่าไหร่
อ่าโอเค ซึ่งนั่นหมายความว่าสิ่งที่ดรเลือกสรรมาก็คือมัน
นะครับ
มันจบแน่ๆ ในเรื่องของการใช้งาน
ใช่
อ่า โอเค
ใช่
เมื่อกี้นี้คือตัวแบตเตอรี่ มอเตอร์เซนเตอร์ อีกตัวหนึ่งคือกล่องสมอง
อืม
เขาแอบอยู่ตรงไหน
พวกนี้มันมันอยู่ใน อี ซี ยู มันจะอยู่ในตัวข้างในอยู่แล้วเราอย่าไปยุ่งมันเพราะมันใส่ซอฟต์แวร์แต่สามตัวนี้สำคัญ
อืม อืม ครับผม ครับ
แบตเตอรี่มอเตอร์
อือฮึ
อี ซี ยู ต่างๆแล้วก็ controller ทั้งหมดเนี่ยต้องทำงานสัมพันธ์กัน
อือฮึ
ตรงเนี้ยเป็น โน้ตฮาว คนที่สามารถที่จะรีดพลังงานออกมาได้อย่างเต็มที่
ครับ
ในจังหวะที่เราต้องการรีดพลังงาน
ครับ
อันนี้สำคัญ
ครับ
ทำให้รถคันนี้ถึงวิ่งได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนี่ยนะ
ใช่
body เล็กๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
โอ้แม่เจ้า กับความเร็วเท่าไหร่
ก็ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงไงแต่ว่า range
ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วระยะทางอ่ะ range range
หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล
โอ้โห จริงเหรอฮะ
จริงคนที่ผ่านการทดสอบมาแล้ว
โอ้โห เหรอครับ
ใครอยากทดสอบยินดี
อันนี้คือแบบว่าไม่ได้ขึ้นแบบ dyno นะ คือแบบเป็น real real test
Real real test
โอ้โห แม่ เจ้า
real test แล้วผมคิดว่าถ้าขับจริงๆน้ำหนักแล้วก็การจัดการคนขับเก่งๆน่าจะได้มากกว่านั้น
ครับผม ร้อยยี่สิบห้า คือตีเฉลี่ยเฉลี่ยเลยความเร็วก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้น แล้วก็วิ่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นแน่นอน กับระยะทางในการชาร์จหนึ่งครั้ง
ใช่ ใช่ครับ
โอ้แจ๋ว งั้นถามต่อ อันนี้รู้ละ เริ่มเริ่มเห็นแล้วว่าความเร็วความแรงมันน่าจะเป็นสมกับคำคำว่าสปอร์ตจริง
ใช่
ปกติเรื่องของการเดินทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ โล ต้องเจอปัญหาเรื่องของการชาร์จ คันนี้ชาร์จแบบไหน
เข้าปั๊มเลยครับตรงไหนที่มี charger แบบรถเก๋ง
ฮะ
เราก็ไปชาร์จกับเขาเพราะนี่เป็น Type ทู Charger
อ๋อ เป็น Type ทูอยู่ไหนครับ
ลองดู
ดร
นี่ครับ ฮะ
อ๋อ หัวนี่คือที่แบบเทสลงเทสลาเขาก็จิ้มกันอย่างนี้
ใช่เหมือนกันเลย
จิ้มตรงนี้ได้เลย เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ <laughs> ไปถูก
ครับ เพราะฉะนั้นไปแวะกินกาแฟที่ไหนยังไงปั๊มน้ำมันทั่วประเทศที่รถไฟฟ้าเข้าไปชาร์จกันเราก็ไปด้วย
อ่าฮะ
แต่เราเท่กว่าเพราะเราเอามอเตอร์ไซค์ไปชาร์จ
โอเค ใช่ แล้วก็ไม่ผิดด้วยเพราะว่ามันคือการชาร์จแบบ Type ทู
ถูกดีไซน์มาโดยเฉพาะเลย
ชาร์จเร็วไหมครับดร
เร็วฮะ ตัวนี้จากศูนย์ถึงเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณ
อือฮึ
ห้า ชั่วโมง
ห้าชั่วโมง
แต่ปกติเราก็ไม่ขับไปถึงขนาดนั้นอยู่แล้ว
ถูกต้อง
เราเหลือประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ แล้วก็ชาร์จแล้วก็ไปได้เลย
อืม โอเค
เพราะงั้นมันสามารถตอบโจทย์ได้ไม่ยากระหว่างที่เราพักเวลาขับไปเที่ยวหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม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 
ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าตอนนี้เนี่ยเราเราเริ่มจะเห็นในเรื่องของดีไซน์เรื่องของตัว performance เขาแล้ว เราลองมาดูอะไรที่บอกว่าเป็นจุกจิกจุกจิก accessory option นิดนึงได้ไหมดร
ก็รถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเราก็จะเห็นมีปุ่มสปอร์ต
ครับ
คันนี้ก็มีปุ่มสปอร์ตเหมือนกัน
อ๋อ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นตัว diff ไฟ ไฟสูงไฟต่ำไม่ใช่อ๋อ
อ่า ฮะ
อันนี้ก็คือเป็นเป็นโหมดสปอร์ต อ๋อกดตรงนี้ได้เลย
โหมดสปอร์ตไม่งั้นเวลาแซงอะไรต่างๆเราก็เร่งคันเร่งขึ้นไปได้เลย
อ๋อ โอเคครับ
แล้วรุ่นนี้ไม่ดับนะครับ
อืม
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าบางรุ่นเนี่ย
ครับ
พอใช้ปุ่มสปอร์ตก็คือเป็นรีดพลังงานมัน
ใช่
พอมัน heat มันสูง
อือฮึ
ตัดเลย
อ่า
ไฟตัดเลยแต่รุ่นเนี้ย
เข้า safe mode
รุ่นเนี้ยไปได้
อืม
ไปได้ยาวๆเพียงแต่ว่าแบตเตอรี่มันถูก
ดังนั้น
drain ออกไปเยอะ
ซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์เขาคือออกแบบมาว่า เฮ้ย ไปได้ แต่ว่าแบตเตอรี่ก็จะหายไปตามจำนวน
ใช่
โอเค อันนี้โหมดสปอร์ตคือกดปั๊บขึ้นเลย
ขึ้นเลยไปได้เลย
อ่าโอเค ก็อยู่ที่ใกล้ๆนิ้วเลย ไม่ต้องแบบว่าหาปุ่มนะฮะ
ครับ
มาถึงปั๊บอยากกดไปข้างหน้า กดปื๊ดไปแล้ว
แต่ระวังความปลอดภัยหน่อยนะครับ
โอเค
ครับ
อันนี้คือโหมดสปอร์ต มีอะไรอีกครับดร
ใช่ รุ่นนี้มีเกียร์ถอยหลัง
มีเกียร์ถอยหลัง อ๋ออยู่ตรงนี้
อ่า ใช่ครับ
อ่า ก็คือกดตัว R ปั๊บ รถก็เดินถอยหลังเลยอ่า
ถอยหลังได้ใช่
โอเค
แล้วขณะเดียวกันรุ่นนี้เราให้ traction control มา
ฮะ มี traction ด้วยเหรอครับ
ใช่
โอ้
บวกกับ เอ บี เอส ด้วย
มี เอ บี เอส ด้วย
เพราะฉะนั้นการขับขี่เราจะรู้สึกได้เลยนะครับถึงการควบคุมระหว่างล้อหน้าและล้อหลังความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการหมุนของล้อหน้าล้อหลังจะ
อืม
control โดย traction control
แจ๋ว
ระบบเบรก เอ บี เอสใส่มาให้พร้อม
โห
เพราะฉะนั้นเกือบๆจะ
สุดสุด
option full option มาให้ในคันนี้เลย
สุดสุดคือ
สำหรับคนที่สนใจเรื่องสปอร์ตจริงๆ
อ่าฮะ คือมี traction ด้วย มี เอ บี เอส เป็น Dual เอ บี เอส หน้าหลังเลย โอเค แจ๋ว แล้วอย่างพวกเบาะนี่คือเปิดได้ใช่ไหมดรขออนุญาตซนหน่อยนะครับ
ครับ เชิญเลยครับ
อันนี้เป็นตัวบิด มันมันเวลาเปิดจริงๆ มันเป็นรีโมทไหมหรือว่าเป็นยังไง
Keyless
keyless ด้วยเหรอ
เป็น keyless ฮะ
อันนี้อันนี้คือเป็นกุญแจสำรองใช่ไหมอ๋อ
เป็นกุญแจใช่แต่จริงๆมาถึงปุ๊บเนี่ยเราเดินมาเนี่ย
อืม ครับ
กดปุ่ม เอา P ออก start ไปเลย
แค่เราพก keyless ธรรมดาโอเค
ใช่ไม่ต้องเป็นรีโมทนะฮะบางทีหลายคนบอกว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
keyless จริงๆมันเป็นรีโมท
อืม
อันนี้เป็น keyless เหมือนเราขับรถเก๋งทั่วไปเดินไปก็เปิดรถแล้วเข้าสตาร์ทได้เลย
ครับผม โอเค เปิดเบาะก็คือบิดอย่างนี้
ครับ
อ่า พอบิดปั๊บนะครับ ก็เปิดมา เป็นอะไรมั่ง นี่มีเฮ้ยมีคัทเอาท์ด้วยคัทเอาท์นี่
เป็นเรื่องธรรมดาครับ
คือคัทเอาท์นี่ทำหน้าที่อะไรครับดรครับ
มันเหมือนอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปที่มันจะต้องมีคัตเอาต์คัตเอาต์ก็คือมันตัดไฟเมื่อเกิดปัญหาขึ้นในตัวมันเอง
อือฮึ
เช่น ไฟเกิน
อือฮึ
ไฟขาด มันจะตัดทั้งในแง่ของการชาร์จแล้วเกิดปัญหาไฟชาร์จเข้ามาเข้าไปตัวนี้แล้วเกิดปัญหามันก็จะตัดการทำงานเพื่อความปลอดภัย
ครับ ครับ
หรือขณะที่ไฟจ่ายออกจากแบตเตอรี่ไปที่ตัวมอเตอร์
อ๋อ ครับ
ไฟเกิดความบกพร่องตัวนี้ก็จะตัดเพื่อความปลอดภัย
ครับ อืม
แต่เวลาตัดแล้วรถก็ยังไปได้นะฮะคนขับก็ยัง
อือฮึ
control รถเข้าจอดข้างทางลานจากการได้หมด เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์
อืม
safety ที่สำคัญมากสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
คือต้องมี
ต้องมี
โอเคเข้าใจละอ่าซึ่งซึ่งอันนี้ก็คือว่ามีครบครันเลยตัว keyless ปั๊บก็คือไปได้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ครับ ใช่ ใช่
เบาะอันนี้ก็คือนั่งได้
หรือเท่ๆ เราเดินกลับไปปุ๊บกดรีโมทกลับมาล็อกรถ
อ๋อในรีโมทมันมีโหมดอยู่เลย
ใช่
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนั้นเขาเรียกว่าเป็น option ของรีโมทผมถามนิดนึงคุยกันมาตั้งนานเนี่ยสสไตล์แบบสปอร์ตแบบเนี้ยดรจดทะเบียนได้ไหม
ได้ครับ ตอนนี้กำลังรายละเอียดของเอกสารอยู่
ครับผม
นะฮะอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวจะขึ้นจดทะเบียนได้เรียบร้อยกับกรมขนส่ง
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ซื้อไปรถมีทะเบียนแน่นอนพร้อมที่แบบว่าขี่หล่อได้เลย
ครับ ใช่
อ่า
แต่ว่ารอนิดนึงเรากำลังทำเอกสารอยู่กับกรมขนส่งทางบกอยู่
โอเค โอเค
ครับ
ซึ่งณขณะนี้เนี่ยมันมันเดินทางมาที่ประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่พฤศจิกาตอนนี้มีนาเห็นดรบอกว่าจะมีเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งมอเตอร์โชว์
ปลายเดือนนี้
ปลายเดือนนี้
ใช่ครับยี่สิบเจ็ดมีนา
วัน ยี่สิบเจ็ดก็คือวันพุธ
ถึงเจ็ดเมษายน
อ่ามีบูธแน่นอน
เอ็ม สาม
เอ็ม สาม โอเค
ไปดูได้บูธเราใหญ่สุดในส่วนของมอเตอร์ไซค์
ใหญ่สุดเลยเหรอ
ไฟฟ้า ใช่
<laughs> ไอ้ไอ้ที่อยากเห็นน่ะคืออะไรรู้ป่ะผมอยากเห็นไอ้ตัวที่ดรบอกว่าคันใหญ่ๆเหมือนกับรถรถเก๋งแต่ว่าขี่แบบแบบแนว
ใช่
cruiser มีแน่นอน
มีแน่นอน
อ่า
สองรุ่น
สองรุ่นด้วย
ใช่
โอ้แจ๋ว
จะเอามาโชว์เลยว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
อือฮึ
มันมีความสมรรถนะได้ขนาดไหน
ครับคุยกันมายาวๆเรื่องของเทคโนโลยีทั้งหมดเรื่องของรูปทรงเรื่องของเอ่อ performance และเผื่อว่าเพื่อนๆอยากจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่จริงๆผมว่าหลายๆคนน่าจะพอเดาออกแล้วหรือหลายๆคนอาจจะเคยเห็นราคาที่งาน Motor Expo แล้ว
ใช่
ผมจำได้คร่าวๆเลยคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่
ถูกต้องไหม
ใช่ แต่ว่าราคานี้เดี๋ยวคุยกันต่อได้
มีพิเศษอีก
อาจจะมีพิเศษอีก
อ่ามีพิเศษอีกรอรอเปิดตัวราคาพิเศษในงาน Motor Show แล้วกันนะครับ
ครับ
เห็นเขาบอกว่าตัวของ Felo เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์ เจ็ด ตัวนี้เนี่ยดร.ให้ในเรื่องของ warranty เยอะมาก
ใช่
จริงเหรอ
ตัวโครงสร้าง แปด ปี
หมายถึงว่า structure ทั้งหมดเลยแปดปี
แปด ปี ซึ่งรวมถึงไอ้โครงสร้างที่ผมบอก ซี ทู ซี นั่นก็คือเป็นตัวโครงสร้าง นั่นคือแปด
ครับผม
ปี
แปดปีแล้วอย่างพวกที่เป็นหัวใจหลัก
แบตเตอรี่
อืม
ห้า ปี ห้าหมื่นกิโล
ห้า ห้าปีเลยเหรอโอ้
จะรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั่วไปไม่มี ห้า ปี
เต็มที่ก็อาจจะปีนึงหรือถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อคันละสองสามหมื่นก็คือขี่ออกจากร้านปั๊บก็หมด
ครับ
warranty แล้ว
ห้า ปีนับจากวันที่ end user คือ
อ่า
ชาวประชาชนซื้อไปนะ ไม่ใช่ ห้า ปีออกจากโรงงานนะ
วันจ่ายตังค์
มันจ่ายตังค์ ห้า ปีนับจากวันนั้น
ห้าปี
แล้วขณะเดียวกันตัวแบตเตอรี่ก็ ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามั่นใจในเทคโนโลยีเรามั่นใจในคุณภาพ
แจ๋วแจ๋ว อืม
เราก็กล้ารับประกัน
เมื่อกี้นี้ด็อกเตอร์พูดเขาว่าออกจากโรงงานแสดงว่าคันนี้ประกอบที่นี่เหรอครับ
ประกอบที่นี่ฮะ
อ๋อเหรอ
ทุก unit ที่ขายในประเทศไทยประกอบในประเทศไทย
โอเค
และอนาคต บาง unit ที่ขายในต่างประเทศก็จะประกอบจากประเทศไทย
อุ้ยแสดงว่าคือเอาจริงเอาจังแน่นอน
เพราะเรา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 ไม่ใช่ dealer
อ่าอ่า
เราเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของแบรนด์เลยอะครับ
เป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกับ
อุ้ย
ทางเจ้าของเดิมที่อยู่ที่จีนด้วย
อ๋อผมเข้าใจละ
เพราะมันเป็น partner กันเราไม่ใช่ dealer ที่เอารถเข้ามาประกอบขายเพราะฉะนั้นการดัดแปลงเปลี่ยนแปลงการ
โอเค อืม
ดูเพื่อจะตอบโจทย์คนไทยสบายมาก
ดังนั้น
เพราะเราจะมีทีมดีไซน์ในอนาคต
เฟเฟโลจริงๆเลยที่เรารู้จักกันระดับโลกเนี่ยณขณะนี้คือคนไทยถือหุ้นเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็มีทางคนที่ออกแบบคนที่แบบพัฒนาร่วมด้วยจอยเวนเจอร์กัน
อ่า อ่าก็คือเขามาทำงานด้วยกัน
แล้วโรงงานก็คือโรงงานที่ไทย
ใช่ครับ
อ๋อโอเค get ละ get ละดังนั้นถ้าเกิดว่าพูดถึงการ develop เราก็ง่ายละ
ใช่ครับอนาคตเราก็จะมีส่วนในการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ไปพร้อมๆกัน
อืม โอเคแจ๋วได้ความรู้เยอะมากเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือผมเคยเห็นแบรนด์นี้แล้วผมก็ได้ไปถ่ายรูปหล่อๆมาเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวมันมีไอ้รุ่นตัวกระเป๋าหิ้วอ่ะไอ้ตัวเล็กๆเอฟ
อ่า
ดับเบิลยู ศูนย์เท่าไหร่ศูนย์สาม
M เอ็ม วัน
เออ เอ็ม วันที่บอกว่าขาย
เอ็มวันตัวเล็กเลยครับ
จองกันเละเทะเลยอ่ะอ่าฮะแล้วก็มีตัวศูนย์ห้า
ใช่ครับ ศูนย์ห้าศูนย์ห้าก็จะย่อมกว่านี้หน่อย
แต่ตัว แต่ตัวนี้คือตัวท็อปสุดเลย
ตัวท็อปสุด
วิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วระยะทางก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสบายๆ
หนึ่งร้อยยี่สิบฮะ max speed หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
อืม max speed หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ครับ
ซึ่งอันนี้เราคุยกันหลังไมค์คือมันจริงๆแล้วมันโมได้อีกนะเพราะว่ามันกล่องพวกนี้มันปลดล็อกได้แต่เราจะไปคุยให้ดรได้ยินนะ
<laughs>
ผมขอแค่ประมาณร้อยสี่ก็พอละทำได้อยู่แล้วล่ะ
ไอ้พวกนั้นก็ไปทำหลังจากซื้อไปแล้ว
ทำอ่าทำไปเลยแต่ว่า warranty ขาดก็เรื่องของคุณ
ครับ
โอเคตามนั้นงั้นเดี๋ยววันนี้ไหนๆดรบอกว่าเซตพื้นที่เอาไว้สำหรับให้บรรดา dealer test วันศุกร์แล้วก็สื่อ test วันเสาร์
ครับรวมทั้ง
ผม
end user ถ้าใครอยาก test ก็มาได้วันเสาร์เช้า
วันเสาร์คุณสามารถที่จะมาได้ในในช่วงเช้า
ใช่ครับ
นะครับที่มอเตอร์สปอร์ตพาร์คสุวรรณภูมินะครับอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตดรในในฐานะที่ว่าสนามเขาจัดเสร็จแล้วขออนุญาตลองขี่เล่นได้ไหมครับ
ยินดีเลยครับครับ
โอเคขอบคุณมากครับดรครับขอบคุณครับครับผมครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมคืนตัวนี้
ได้เลยครับขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวเราก็จะเราลองกันต่อให้ดรกลับไปพักผ่อนกันก่อนนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกคือรถรุ่นนี้มันเป็นรถที่มีในเรื่องของรูปทรงที่สวยและที่สำคัญคือผมไปขี่ไปแล้วล่ะเมื่อกี้ผมไปแอบขี่มาแล้วเฮ้ยมันดีว่ะมัน มันอันนี้ไม่ได้ไม่ได้หลอกลวงเพื่อนๆเลยนะคือมันดีกว่ารถจีนทุกยี่ห้อที่ผมเคยขี่มาเลยหรือว่าจะเป็นรถไต้หวันก็แล้วแต่ผมก็ว่ามันมันเฟี้ยวมากเลย อันดับแรกก่อนเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูในเรื่องของอัตราเร่งกันก่อนแล้วกันเพราะว่ามันจะมีทางตรงในเรื่องของการชูดว่าอัตราเร่งของรถรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรกับมอเตอร์กับตัวของแบตเตอรี่นะครับซึ่งเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเรามาดูสิ่งที่เมื่อกี้นี้ดรแกไม่ได้พูดก็คือนี่หน้าหน้าจอเรือนไมล์ หน้าจอเรือนไมล์ของตัว Felo เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์สาม เป็นจอ ที เอฟ ที มาจากโรงงานครับเพื่อนๆครับนี่ครับเปิดให้ดูครับ พอเปิดมาปั๊บนี่เป็นรูปจริงๆมันเป็นรูปอะไรวะกระต่ายเนาะ <laughs> นี่เป็น ที เอฟ ที เลยนะมีไฟ Emergency ไฟพาหมากนะครับ แล้วก็มีทริป มีเหมือนกับเป็นวัดรอบขึ้นตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้คือตัว P ก็คือ park park อยู่ยังไม่ได้ไป battery status อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ดรบอกว่ามี speed นี่ speed ตรงนี้ ปุ่ม speed กดกึบกึบกึบตรงนี้นะครับ พอกดปั๊บมันก็จะมีคำว่า speed ขึ้นมานะฮะ แล้วก็เกียร์ถอยหลังก็คืออยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ เอาขาตั้งขึ้นก่อนไม่งั้นจะทำอะไรไม่ได้นะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมก็คือเราจะต้องกดตัวปุ่มสตาร์ทก่อน พอกดปุ่มสตาร์ทปั๊บคำว่า ready ขึ้น ไฟ เอ บี เอส ขึ้น แล้วก็จะมีคำว่า range หรือว่าระยะทางที่วิ่งได้ ตอนนี้บอกว่า range สามารถที่จะวิ่งได้อีก ร้อยยี่สิบ โลนะครับ เออ ก็เจ๋งดีมันคือมันอธิบายให้เราเห็นเลยนี่ไงเนี่ย เห็นไหมมีสลับไปสลับมา มี trip trip ตอนนี้คือยังไม่ได้วิ่งศูนย์โล ระยะทางในวิ่ง ร้อยยี่สิบ โลนะ แล้วเดี๋ยวก็จะมี โอ ดี โอ ก็คือทริปรวม ร้อยสี่สิบเก้า โล อันนี้คือ ready แล้วนะครับ อ่า แล้วก็ถ้าเรากดสปอร์ตนี่นะสปอร์ตมันจะมีตัว S ขึ้นมา เป็นเขาเรียกว่าเป็นเมนูที่อยู่บนหน้าจอ ที เอฟ ที ให้เราได้เห็นกันนะครับ อ่า นี่นะพอเราบิดปั๊บขึ้นแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เอ้า แต่ก่อนอื่นเลยเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวใส่นู่นใส่นี่เอาให้ครบๆก่อนเดี๋ยวสนามเขาโกรธเราอีก <laughs> อ่ะ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ เดี๋ยวใส่หมวกก่อน เดี๋ยวผมจะลองเอาไปขี่ในสนามดูแล้วกันนะครับ ที่สนามมอเตอร์สปอร์ตพาร์คสุวรรณภูมินี่แหละ ดูว่า feeling หรือว่าตัวของการขับขี่ตัว Felo เนี่ย ตัว เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์ เจ็ด เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ตอนนี้คือพร้อมมากนะครับ พร้อมมาก กดถอยหลังกัน กดถอยหลังปั๊บมีตัว R ขึ้นนะฮะ reverse mode กดเดินหน้าก็ไปเลยฮะเนี่ยพรวดพลาดเลยฮะ ถ้านั่งทรงนี่แบบว่าสปอร์ตมากมายนะครับคืออารมณ์รถสปอร์ตแบบเปรียบเทียบนะ ผมบอกเลยว่าทรงมันเหมือนท่านั่งแบบ Exciter อะช่วงล่างก็นุ่มๆฮะ ไม่ได้เป็นช่วงล่างที่แบบว่ากระด้างแบบสไตล์รถที่เราเคยขี่ๆกันมานะครับห้าหมื่นผิวมาก อัตราเร่งโคตรดีอ่ะ เนี่ยขึ้นแบบเข้าใจเลยว่าทำไมที่เขาบอกว่าคนออกแบบเป็นนักแข่งเขาถึงออกแบบมาให้ขี่ได้ง่ายนะครับ ว้าขึ้นสะพานนุ่มนวล ไง อ่า แจ๋วแจ๋ว มันมันมัน เดี๋ยวเพื่อความมันกว่านี้ครับเดี๋ยวผมจะขอขี่คนเดียวในสนามนี่แหละนะฮะเพื่อที่จะได้ดูว่าตัวของ Felo เนี่ย feeling ของมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวลองขี่สักสองรอบแล้วกันแต่โดยรวมผมว่ามันโอเคนะเรื่องของรูปทรงนี่คือมันมะมากเลยว่ะ แล้วเครื่องมัน นุ่มอ่ะด้วยความที่ว่ามันเป็นเครื่องขับด้วยสายพานนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองมาขี่เล่นสักสองรอบแล้วกันเนาะไปละ พุ่งพรวดเลย เอาละเรียบร้อยนะครับ ก็ลองแค่พอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับ กับตัวของ Felo เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์ เจ็ด นะฮะ ที่ตอนนี้เนี่ยเขามีวางจำหน่ายแล้วนะครับ แต่ว่าราคาอย่างที่ผมบอกคือตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีในเรื่องของตัวช่วยจากทางรัฐบาลมาอีกประมาณ สองหมื่น เท่ากับว่ารถคันนี้จะอยู่ราคาประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีไปโชว์ที่งานมอเตอร์โชว์ด้วยนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ ที่เมืองทองธานีแจ้งวัฒนะ ใครที่อยากจะได้รถที่มีความ luxury หรือว่าเป็นความพรีเมียมในสไตล์รถไฟฟ้าในรูปแบบของสปอร์ต ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เจ๋งมากนะครับ กับตัวของ เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์ เจ็ด นะฮะ ซึ่งอย่างอื่นผมคงไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆคงจะเห็นในงานของ Motor Expo ที่ผ่านมาแล้ว อยู่ที่ว่าเราเปิดใจหรือเปล่ากับตัวของรถไฟฟ้า อย่างที่บอกรถไฟฟ้าเนี่ยมันมีตั้งแต่ราคา สามหมื่น ขึ้นไป สองสามหมื่น ขึ้นไปจนถึงเป็นแสน แต่ว่ารถรุ่นนี้ถือว่าเป็นรถที่อยู่ในราคาแสนกลางที่ให้ในเรื่องของเอ่อการใช้งานที่คุ้มค่านะครับ ในคำว่าสปอร์ต ในคำว่าพรีเมียม luxury จริงๆนะฮะ ก็เอาไปว่าวันนี้ได้ลองแล้ว จะได้รู้กันไปว่าเฮ้ยมันเป็นรถไฟฟ้าที่ตอบสนองดีขี่สนุกที่สำคัญคือ ตอนนี้เห็นเขาบอกว่าจะมีสีพิเศษมาอีกสีหนึ่งก็คือสีขาว ผมว่ามันน่าจะสวยดีเนาะก็เอาเป็นว่าติดตามชมกันตัวจริงได้เลยนะครับ อย่างที่บอกคือวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่เมืองทองธานีแจ้งวัฒนะกับมอเตอร์โชว์นะครับ เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวพอก่อนละกัน เพราะเห็นบอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาให้เรารีวิวกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารุ่นไหน แต่วันนี้จบละกับตัวของ Felo เอฟ ดับเบิลยู ศูนย์ เจ็ด ครับ เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในงานมอเตอร์โชว์ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ